เขียนแบบนี้ปุ๊บ โน้ตใหญ่มาก จมูกใหญ่มากครับ ฮัลโหล <laughs> ทำได้หมดเลยครับเป็นเครื่องมือศัลยกรรมในตำนานจริงๆแกคงไม่มีใครอยากให้หน้าเป็นอย่างนี้หรอกนะ ผม airwavy officials ชอบไปเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับทำอะไรผิดวะ โอเค วันนี้ครับผมจะมาสอนเครื่องมือที่ชื่อว่า
Liquify.
เครื่องมือนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือศัลยกรรมนะครับที่ไม่ต้องศัลยกรรมจริงๆ อะไรวะ พูดอะไรของเอง เป็นเครื่องมือที่ไม่ต้องใช้กรรไกรหมอมือหมอจริงๆนะครับครับ ซึ่งเครื่องมือนี้ครับเป็นที่ผมบอกครับเหมือนเครื่องมือศัลยกรรมนะครับสามารถปรับโครงหน้าปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นให้เข้ารูปดูดีทำให้ลดพุงเพิ่มพุงคงไม่มีใครบอกนะลดพุงนะครับหรือว่าเป็นปรับรอยย่นของหน้านะครับโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนี่ออกก่อนนี่นะครับหน้าโฉมหน้าที่หล่อๆของผมทุย โอเคนะครับ ขอยืมหน้าพี่แกหน่อยนะ ไปที่ layer 1นะครับ ใครที่เป็น Smart Object ก็คลิกขวาแล้วก็ Convert to Smart Object อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไป Filter นะครับ แล้วก็ Liquify นะครับ นะครับ ที่ Google มันอ่านให้เราอะนะ โอเคนะครับ เราก็จะเจอหน้าอะไรเยอะแยะไปหมด เครื่องมืออะไรเนี่ย นิ้วกดอะไรของมันมันด้วยเยอะแยะ เครื่องมือย้อนเวลาเหรอ ย้อนเวลาได้เหรอ ไม่ใช่ครับ เรามาดูข้างขวาก่อนนะครับ ซึ่งข้างขวามันจะเกี่ยวกับใบหน้าล้วนๆนะยกเว้นข้างบนนะ นี่คือ property ครับเขาเรียกว่า property นะครับ ข้างบนเดี๋ยวค่อยสอนพร้อมกับไอ้เครื่องมือซ้ายๆเนี่ยนะ โอเค เรามาดูที่ face aware liquify นะครับ select face ครับ มีหน้าเดียวครับ นะครับ ถ้ามันตรวจจับ 3 หน้าก็เลือก 3 หน้าได้นะครับ ใครมีเพื่อน and the gang อะไรก็มาครับ 3-4 หน้าเชิญจัดไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปส่วนของ eye ครับ eye ดวงตาครับ โอเค ส่วนดวงตาครับ มันจะมี 2 ฝั่งสังเกตนะครับ เพราะว่าตาของเรานะครับ มันมี 2 ฝั่ง เราไม่ใช่เอเลี่ยนหรือว่าไม่ใช่การ์ตูนนะครับ ฟังกี้ นั่นแหละ เราไม่ใช่ไอตัวการ์ตูนตอนนั้นนะครับ ที่มีตาเดียวนะครับ เรามี 2 ตาครับท่านผู้ชม มันก็จะมี 2 ฝั่งนะครับ ก็คือ eye size ก็คือขนาดของตานะครับ ฝั่งซ้ายคือข้างซ้ายครับ เขาก็บอกอยู่นะครับ left eye นะครับ อันนี้คือ right eye ข้างขวานั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ มาข้างล่างครับ แล้วกดบวกไป1ที1ทีนะครับ โอเค ก็จะเป็น 200% อย่างนี้นะครับ ถ้า 300% ก็เป็นอย่างนี้
จะไม่ติดกระทะมากกว่าเดิม 300%
Eye size ครับผมจะปรับสัก ใหญ่ขึ้นนะครับ ยิ่งปรับเยอะยิ่งตาใหญ่นะครับ ตาใหญ่มากพี่นะครับ ยิ่งปรับน้อยยิ่งตาเล็กครับ โอเค ตาครับพี่แกเขาดูดีแล้วนะครับ ปรับตาใหญ่ ตาเล็ก ตาใหญ่ ตาเล็ก ตาใหญ่ ตาเล็ก โอเคนะครับ 50% ประมาณนี้ ตามกันได้balance กันนะครับ ต่อไปนะครับ S I S อะไร I H นะครับ I height I height นะครับคือขนาดความสูงของดวงตานะครับ นะครับ ปรับสูง ตาสูง ปรับต่ำ ตาต่ำ เป็นไงวะ ก็คือตามจะไม่หลีตาตีอะไรประมาณนั้นนะครับ ใครไม่อยากตาตีก็เพิ่มได้ ลดได้นะครับ ใครอยากตาตีก็ลดได้ อะไรประมาณนั้น ยิ่งปรับสูง ยิ่งตา สูงขึ้นอ่ะตามันใหญ่ขึ้นอ่ะต่อไปครับ eye width นะครับก็คือเป็นเครื่องมือที่ทำให้กว้างขึ้นนะครับยิ่งปรับสูงตายิ่งกว้างครับแต่ว่าไอ้3ตัวเนี้ยผมว่ามันเหมือนกันเลยนะนะครับแต่ว่ามันอาจจะมี detail หรือรายละเอียดที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถปรับได้ให้มัน balance กันนะครับโอเค eye tilt eye tilt ก็คือการปรับเอียงของมุมของตานั่นเองสมมติตาเราเอียงโอ้โหน่าเกลียดมากนะครับก็ปรับได้ให้เอียงกลับมาคงที่หรือเอียงออกไปอะไรประมาณนั้นนะครับให้ตามสัญญทีภาพนะครับนะครับประมาณนี้ eye distance ครับถ้าปรับเยอะครับตาก็จะห่างอย่างกับหมาครับหมาปักก็เคยเห็นไหม นะครับไม่ก็ปลาโลมา นะครับถ้าปรับชิดกันเลยก็หล่อดีครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับถ้าปรับห่างมันก็จะดูแปลกๆนะครับโอเคต่อไป nose ครับ nose คือจมูกครับตามชื่อของมันเลยครับ nose height นะครับก็คือความสูงของจมูกนะครับคุณจะให้จมูกมันดูสูงดูสูงเปล่าล่ะถ้ายิ่งปรับเยอะก็ยิ่งสูงประมาณนี้นะครับตรงหนวดก็จะมีบริเวณที่เยอะขึ้นถ้าปรับต่ำนะครับให้เป็นปรับเป็น-100อะไรประมาณนี้จมูกก็จะลงประมาณนั้นนะตามที่ภาพที่เห็นอย่างนี้นะครับ nose width nose width ก็คือความกว้างของจมูกนะครับนะครับถ้าปรับให้ยิ่งเยอะนะครับจมูกก็ยิ่งแบนดูแบนนะครับถ้าไปปรับยิ่งน้อยนะครับคือจมูกก็ยิ่งโด่งแล้วยิ่งเล็กนะครับก็จะดูแปลกๆนะครับถ้าเล็กเกินไปนะต่อไป mouth ครับนะครับอันนี้ทีเด็ดเลยนะครับอันแรกคือ smile นะครับ smile ตามชื่อครับยิ้มครับ smile แปลว่ายิ้มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะยิ่งปรับสูงครับเฮ้ยิ้มมาเลยนะพี่น้องยิ้มเลยนะครับปรับต่ำครับหน้าบึ้งครับเสียใจเลยมาพี่ตาไม่เข้ากับปากเลยเฮียนะครับก็ปรับได้ครับจะยิ้มจะบึ้งจะหน้าตูดอะไรแค่ไหนนะครับแต่ผมจะปรับเป็น0ครับเพราะว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ยิ้มได้ครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ upper lip ครับ upper lip ก็คือเป็นผิวปากข้างบนนะผิวปากข้างบนก็ปรับสูงปรับต่ำได้นะครับยิ่งมากนะครับยิ่งสูงยิ่งต่ำนะครับก็คือค่ายิ่งต่ำนะครับต่ำปากก็ต่ำตามไปด้วย lower lip ยิ่งมากยิ่งเล็กกันแหละนะผิวปากด้านล่างนะครับมันจะมี2ฝั่งประกบกันอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็งงเหมือนกันนะทำไม lower lip เวลาปรับต่ำเนี่ยผิวปากด้านล่างมันจะมีความกว้าง ผมก็งงนะดูสิ <coughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ mouth width mouth width นะครับก็คือความกว้างของปากครับจะให้ปากกว้างปากเล็กปากแบนแค่ไหนก็ทำได้ครับถ้าปรับโครงหน้าให้หล่อได้นะครับเห็นไหมเป็นเครื่องมือศัลยกรรมที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือหมอเลยไม่ต้องใส่อะไรว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นใส่ซิลิโคนอะไรเข้าไปนะครับมาใช้ใน Photoshop ดีกว่า โอเคนะครับ mouth height นะครับก็คือความสูงของปากครับจะให้ปากเล็กปากสูงอะไรก็แล้วแต่ครับเผื่อธรรมดานี่แหละดีแล้วนะครับ face shape ครับ face shape ก็คือความทรงหน้านะครับ Forehead นั่นคือเหม่งครับ <laughs> พูดตรงเลยนะก็คือเหม่งครับปรับยิ่งปรับสูงยิ่งเหม่งใหญ่ครับยิ่งปรับต่ำยิ่งเหม่งเล็กครับตรงไหมล่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับ chin height นะครับ chin height ก็จะเป็นฐานคางยิ่งปรับสูงก็ตัวฐานก็ยิ่งเล็กนะครับยิ่งปรับต่ำตัวฐานคางก็ยิ่งใหญ่นะ jaw line ก็คือขากรรไกรนะครับว่าจะให้ใหญ่หรือเล็กก็ปรับได้ครับยิ่งมากยิ่งใหญ่ยิ่ง ยิ่งน้อยยิ่งเล็กนะครับก็จะดูผอมเพรียวนะครับผ่านไกลนี่สำคัญนะครับใครปรับใหญ่ก็อ้วนนะครับดูอ้วนไม่ใช่อ้วนเลยนะดูอ้วนนะครับใครปรับน้อยคือว่าใครปรับค่าติดลบเนี่ยให้ค่ามันติดลบเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบผอมๆดูเพียวๆแต่ว่าถ้าปรับมากเกินไปก็ แปลกๆไม่เข้ากับหน้า Face Width นะครับก็จะอันนี้ก็เหมือนกันครับพอๆกับ Jaw Rise นะครับก็คือปรับความอ้วนของปากนะครับถ้ายิ่งมากก็ยิ่งอ้วนถ้ายิ่งผอมถ้ายิ่งเล็กก็ยิ่งผอมนะครับก็ปรับผอมมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับปรับสักประมาณตรงนี้นะครับต่อไปไปดูด้านซ้ายบ้างครับปิ้วนะครับนะครับเครื่องมือเครื่องนี้ก็จะมีชื่อต่างๆอะไรของมันไปนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวเครื่องมือข้างบนตรงนี้ก็คือ Brush Tool Option นะครับตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคไอตัวเครื่องมือกดนี้นะฮะคล้ายๆ Smudge Tool ใช่ไหมแต่ว่าใช่ครับการใช้คล้ายกันมากครับก็คือมันชื่อว่า forward warp tool ครับก็คือเป็นเครื่องที่เอาไว้ warp เวลาครับข้ามไปยุคต่างๆทุยไม่ใช่ครับเอาไว้ดึงนะครับส่วนของใบหน้าต่างๆนะครับให้มีความตามที่เราดึงนะเดี๋ยวเราดูผลกันนะครับผมอยากให้หน้าเขายิ้มอีกเทียบผมจะดึงเขาเงียบนะครับหน้าเขาก็จะดูยิ้มๆแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องมีเทคนิคในการปรับนิดนึงนะครับก็ปรับทรงเดชไม่ได้นะครับหน้าเขาก็ยิ้มประมาณนี้แล้วนั่นเองนะครับผมอยากให้หางตาเขายาวกว่านี้นะครับทำได้เหมือนกันครับยืดตาหดตาทำได้หมดครับ นะครับประมาณนี้ตามที่เราใจเราสั่งเลยนะครับ ไอคิ้วก็อยากให้โก่งอยากให้หนาอยากให้บางแค่ไหนก็ทำได้ครับ อยากให้โคดให้ อะไรเนี่ยหน้าไงเนี่ย <laughs> กลัวเหรอ อารมณ์ง่ายไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมไม่รู้ <laughs> หน้าอย่างเงี้ยนะฮะเฮ้โอ้ยเบาเบาเบาเฮีย <laughs> หน้าอย่างงี้ก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ โอเค ข้อควรระวังครับตรงปากครับอย่าปรับใหญ่เกินไปครับถ้าปรับใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเหมือนตัวอะไรบางตัวใช่ไหม นั่นแหละครับตัวนั้นแหละโจ๊กเกอร์ในตำนานนะครับหน้าขาวยิ่งเหมือนนะครับโอเคต่อไปครับหางตาก็ปรับได้คิ้วหางคิ้วก็ปรับได้แต่อย่าปรับมากเกินไป นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ปรับหูปรับจมูกนะครับให้โด่งให้บึ้งให้ไม่มีบึ้งเว้ยให้โด่งนะครับให้แบนให้ทำอะไรก็ได้นะให้ดูโด่งให้ดูแบนให้ดูอะไรก็ได้นะครับนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะดูโด่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับเทคนิคการปรับนะครับอาจจะทำ EP มาแยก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 ไปอีกนะครับโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับโครงหน้าของเขาพอแค่นี้แหละนะต่อไปครับเครื่องมือเจ้าตัวนี้คือ Reconstruct Tool นะครับเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ย้อนกลับนะครับนะครับซึ่งเอาไว้ย้อนกลับอะไรเหรอเอาไว้ย้อนกลับตัวเจ้าตัวของการที่ปรับเราปรับอะไรนู่นนี่นั่นได้ไปไงล่ะนะอย่างเช่นปรับให้มันยิ้มแต่ผมไม่เอายิ้มแบบนี้นะผมอยากให้มันยิ้มลงมานิดนึงนะครับก็ยิ้มลงมายิ้มลงมายิ้มลงมาจนบึ้งจนหน้าจนกลายเป็นแบบปกติแล้วอะคล้ายๆแบบbrush history อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคตอนนี้มันก็จะย้อนมาได้นะครับ นะครับต่อไปนะครับเจ้าเครื่องมือ smooth tool นะครับก็จะเหมือนเครื่องมือ reconstruct เลยครับแต่ว่าจะ smooth จะค่อยๆมันจะค่อยๆกว่านะครับถ้า reconstruct มันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้มันจะค่อยๆค่อยๆกว่านะครับ กะมือให้ดีครับน้ำหนักกดการกดค้างเวลากดค้างสำคัญที่สุดครับนะครับต่อไปครับเจ้าตัวนี้ครับเครื่องมือย้อนเวลาตามทุกวิชัยและเครื่องมือหลุมดำในตำนานครับ Twist Clockwise Tool ครับเป็นเครื่องมือที่เอาไว้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับคุณเคยเห็นน้ำวนไหมน้ำวนที่มันวนนะครับมันจะวนนะครับอาจจะทวนหรือหมุนตามนะครับอันนี้จะเป็นหมุนตามมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนหลุมดำดูดกลืน อานุภาพเข้าไป นะครับอยากให้ปากเบี้ยวปากบูดทำได้ครับ อยากให้ตาเบี้ยวตาบูดทำได้ครับทำได้หมดเลยครับเป็นเครื่องมือศัลยกรรมในตำนานจริงๆแกคงไม่มีใครอยากให้หน้าเป็นอย่างนี้หรอกนะเฮ้ยผมไม่ได้ทำนะเนี่ยเฮ้ยเครื่องค้างแล้วใจเย็น โอเคครับส่วนอื่นๆไม่จำเป็นต้องใบหน้าได้ครับไอ้เครื่องมือที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับสามารถทำตรงคอทำตรงหัวไหล่ทำตรงพุงก็ยังได้เลยให้ลดความอ้วนอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับหน้าก็ประมาณนี้ต่อไปครับอันนี้เป็นเครื่องมือ Pucker Tool นะครับ Pucker Tool ทำอะไรได้บ้าง Pucker Tool ก็เป็นเครื่องมือที่เอาไว้บีบลงนะครับอย่างเช่นผมอยากให้จมูกเขาเล็กเล็กไปเนี่ยเล็กนิดนึงนะครับปากเล็กนิดนึงนะครับปากใหญ่ไปนะครับเล็กนิดนึงนะครับจนกลายเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันจะไม่หยุดนะครับจนกว่าเราจะปล่อยเมาส์นะครับเราก็สามารถปรับ radius หรือว่าปรับตามองศาที่เราปรับได้นะครับนะครับหน้าเขาจะเปลี่ยนไปเลย ตาเล็ก หูเล็ก นะครับเมงเล็ก ได้หมดนะครับนะพุงก็ทำได้นะใช้กับพุงก็ทำได้มันจะลดความอ้วน อะไรประมาณนั้นผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้คนนี้ไม่มีพุงเว้ยนะครับคนนี้เขากินน้อยโอเคนะครับเครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Brush Tool ครับ Brush Tool นะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ขยายขนาดครับคงไม่ค่อยมีใครใช้หรอกนะหรืออาจจะมีใครใช้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ผอมเกินไปนะครับก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับนะครับก็เขาผอมเกินไปจริงๆไหมก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ นะครับเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เพิ่มนะครับเวลา เขียนแบบนี้ปุ๊บ โน้ตใหญ่มากจมูกใหญ่มากครับฮัลโหล <laughs> หรือจะทำให้เม่งใหญ่ก็ได้ครับเม่งครับอยากให้ใหญ่ก็ทำได้ครับลากตามเม่งก็จะใหญ่แล้วนะครับนี่ครับเอาทั้งหัวเลยดีกว่าครับ เป็นไอ้นี่เลยนะครับ โคตรเท่ โอเคนะครับประมาณนี้นั่นเองจะทำให้เหม่งใหญ่จะทำนู่นนี่นั่นก็ได้นะครับโอเคต่อไปครับ Push Left Tool ครับก็คือเป็นเครื่องมือที่ดันไปทางซ้ายตามชื่อมันครับ ดันไปทางซ้ายเลย รูปหล่อเลยพี่ นะครับดันไปทางซ้ายดันไปทางซ้ายนะครับ โอเคครับต่อไปครับเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่าขึ้นมาสิจำไม่ได้Freeze Mask Tool ครับคือเครื่องมือที่เอาไว้ freeze หรือว่าแช่แข็งหรือว่า stuff ส่วนนั้นๆนะครับนะครับผมอยากให้ stuff ส่วนหัวนะครับนะครับจะสังเกตว่ามันจะเป็นสีแดงๆแล้วก็สามารถปรับได้นะครับในข้างขวานะครับ Mask Option ไม่สิไปที่เจ้าตัว View Option นะครับ View Option ก็ปรับสีได้ Red Yellow อะไรก็ได้นะครับผมเอาเป็น Yellow แล้วกันนะครับ เราก็ไม่สามารถใช้เครื่องมือพวก forward blah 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 อะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาให้หน้าเขายืดยืดยืดอะไรก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเรา มันถูก mark ไว้อยู่ไงล่ะ นะผมจะ mark หัวเอาไว้นะครับ ส่วนหัวก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะประมาณนี้นะครับผมจะใช้ดึงดึงอะไรไม่ได้เลย ผมดึงตัวแก้มผมใช่ตรงแก้ม ผมดึงตรงหน้าผากได้ ดึงผมได้ แต่ผมดึงข้างในไม่ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปครับเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Troll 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 นะครับ Troll Mask Tool Troll Mask Mask นะครับ Troll Mask Tool นะครับก็คือเป็นเครื่องมือลบ mask ครับ หรือว่าลบไอ้จุดที่เรา mask เอาไว้นะครับ แล้วครับก็ปิด ลบออกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สามารถ manage หรือว่าจัดการส่วนนี้ได้อย่างอิสระแล้วนะครับ ครับต่อไปนะครับ ต่อไปอันนี้คือเป็น Face Tool นะครับ เป็นหัวใจหลักของเครื่องมือนี้เลยนะครับ เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยนะของ Liquify นะครับ เครื่องมือนี้ก็จะเป็นการจัดโครงหน้าครับให้ปากใหญ่ปากเล็กนะครับ ริมฝีปากใหญ่ ริมฝีปากล่างเล็ก ริมฝีปากบนใหญ่อะไรประมาณนั้นทำได้หมด โครงหน้าจมูกหน้าจมูกสูงจมูกต่ำทำได้หมดครับ อันนี้ก็ความกว้างจะให้จมูกแบนจมูกโด่งทำได้นะครับ โครงหน้าเขาก็ทำได้นั่นเองและปรับโครงหน้าให้เล็กให้ใหญ่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีจุดของมันอยู่เราก็สามารถปรับได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสองเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่มันอยู่ทั่วไปแล้วคอมไอพวกเครื่องมือซูมอะไรพวกนี้นะครับก็ทำได้นะครับโอเค ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Liquify นะครับสำหรับใครที่ปรับอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ จัดการหน้าของตัวเองเรียบร้อย โดยไม่ต้องพึ่งหมอครับแล้วก็กดโอเคไปเลยเรียบนะครับมันก็จะตัดใส่ มันก็จะจัดนู่นจัดนี่นะครับ ให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม Airwavy นะครับ ดูซิ Airwavy นะครับ มันจะอ่านว่ายังไง
Airwavy.
ใช่ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม
Airwavy.
ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผม
Airwavy.
ขอตัวตาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย
Airwavy.
พอเถอะพี่